กลางคืนวิ่งรอบบ้านไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรนะฮะ
ผมว่า
อืม
ตัวร้อนจีเลย
ลักษณะนี้เนี่ยน่าจะป่วยครับดูแล้ว
ครับ
อาการร่างกายของเอ่อศรีภรรยาคุณเนี่ย
โหสีภรรยาด้วย
น่าจะผิดปกติไม่เหมือนกับคนอื่นทั่วไป
อ่ะ ครับ
หมอหมอ
ครับ
ตื่นก่อนตื่นก่อน
ยังยังไม่ได้หลับครับ
ครับหมอหมอยังไม่หลับนะ
ผมก็เลย
เมื่อกี้เงียบว่ะ
ยังยัง
หมอในเมื่อหมอไม่หลับหมอวานปลุกแม่คนนี้ที่นั่งหลับอีกแล้วได้ไหม เมื่อกี้ผมก็เรียกไปทีหนึ่งแล้วแกก็ไม่ยอมกลับบ้าน
อ้าวก็ถือว่าเขายังให้เกียรติเขายังนั่งหลับแล้วถ้าเกิดเขานอนเอนไปเลยอะไรเงี้ยมึงจะรู้สึกยังไง
แก แต่ผมยังถือว่าเราเล่นดีอยู่นะฮะ
เออ
ทำไมครับ
ขนาดเขาหลับเขายังมีความสุข
อ้าว
เขายิ้มเขายิ้ม
ใครยิ้มใครยิ้ม
มันมีอยู่สองอย่างเนี่ยคนนั่งหลับหน้าเวทีลิเกอ่ะ
อ่า
ยังไง
ไง
มันเล่นดีแบบเล่นเพลินแล้วก็หลับไป
ฟังเพลินๆดูเพลินๆ
กับ เอ่อกับเล่นหน้าเบื่อแล้วก็หลับไป
อันนี้เล่นเพลิน
อันนี้เล่นเพลินครับ
ถึงไหนแล้วเนี่ยเรื่องเมียคุณเนี่ย
เอาคุณคุยกับผมใช่ไหมครับ
<laughs> ผมคุยกับหมอไงรักษาได้ไหม
ผมว่าการรักษาเนี่ยคุณมาหาถูกคนแล้วผมนายแพทย์วิศรุตเนี่ย จะประเมินไข้ให้
ได้ครับ
ผมว่านะคือการที่คุณ
เป็นไง เป็นไงบ้างครับหมอ
แสบครับ
ไม่ใช่หมายถึงอาการเมียผมว่าเป็นไงบ้าง
ดูหมอก่อนไหม
หมอไม่ได้เป็นอะไรนี่
คนอยากจะรักษาคนไข้ถึงขั้นน้ำตาไหลเจ้าเหรอครับ
เอาเป็นว่านั้นเดี๋ยวผมจะไปช่วยแล้วกันครับ
ทำไมไปไวจังเลยต้องมีรอบสองไม่ใช่เหรอ
ได้ครับ
ไม่เป็นไรครับรอบแรกก็แสบแล้วไอ้สัตว์
ไปดูไปดู
หมอ ปีนี้ไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ยหมอเนี่ย
ละแล้ว
เก่งเก่งเก่ง
เออเออดีแล้ว เอาหมอแบบ เก่งๆเลยนะ
กูว่า หมอก็ต้องการรักษาเหมือนกันรักษาเหมือนกันนะ
เฮ้ย หมอเก่งแน่นะ
เก่ง
ขอบคุณพี่คนสวยนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หมอ
นายแพทย์วิศรุตครับ
ครับ <laughs> อันนี้เป็นเฮ้ยอาจารย์ใหญ่เลยป่ะเนี่ย
อืม
อาจารย์ใหญ่นะศพ
อาจารย์ใหญ่เป็นศพ
อาจารย์หมอหมอใหญ่เลยเปล่า
ครับ
เออเป็นหมอ
นายแพทย์ครับ
หมอใหญ่หมอใหญ่
อ๋อถ้างั้นผมรบกวนไป ตรวจร่างกายคุณพ่อผมหน่อยครับอยู่ดีๆเขาก็เก็บตัวอยู่ในห้องไม่ดื่มน้ำไม่ทานข้าวแล้วก็เก็บตัวเงียบอยู่ดีๆก็ เหมือนคนป่วยไม่ติดต่อไม่พูดไม่คุยไม่อะไรเลยครับผมก็เลยกลัวว่าเขาจะเป็น โรค
หมออย่าพึ่งเคืองนะ
หมอครับหมอ
ถือกระเป๋าหมอแป๊บ เออ
ทำอะไรครับ
มันจะได้ปวดทั่วหัว
<laughs> หมอไม่ทานยามาเหรอครับ
มีโกยปวดด้วย
มันนี่ครับเอ่อ
ครับ ฝากด้วยเฮ้ยอะไร อะไรหมอ อะไร อะไรครับหมอ อะไร อะไร อะไรอ่ะ อะไร ไม่มีอะไร
ที่ผาย
เอาวะ
มึงเป็นอะไร
เฮ้ยหมอเขากลัวกระเป๋ายา
อะไร
ลงมาปลุกแม่ครับ
หมอมารักษาพ่อผมก่อน
เดี๋ยว
คนป่วยรอคนไข้รออยู่
โอ้ยขวัญเอ้ยอยู่ห้องแอร์ หมอเป็นไรเนี่ย
หมอแล้วใส่กางเกงแบบนั้นลงไปข้างล่าง แล้วแม่เขาเอาพัดเกี่ยวแล้วนะ ขำดังเชียว พี่ซ่อนหา มาครับหมอกระเป๋าหนักมากเลยครับ คุณพ่อผมรออยู่ไปครับ รักษากันเถอะ
นะครับหมอ
ผมเฮ้ยหมอเห็นป่วยๆงี้วิ่งไวเหมือนกันนะ
จะช่วย ผมช่วยหมอเอง
เออ เออเอาไม่มีแล้ว
แบงค์
<laughs> มันชื่อแก้ว เรียกใครแบงค์บ้าไหมเนี่ยหมอ
ผมจะอยู่เคียงข้างหมอ
ไม่มีไม่มีไม่มี
มันอยู่ในกระเป๋าเปล่า
ไม่มีอ่าอ่า
อันนั้นชื่อเก่าครับหมอ
ไม่มีนี่
ไม่มีไม่มี
จบไหม
ผมอยู่เคียงข้างหมอ
ไม่มี
ไปครับหมอ
ผมอยู่เคียงข้างหมอเองครับ
ทำหน้าที่ต่อครับหมอ
ไม่มี
ไปรักษาพ่อผมหน่อยเชิญครับ
เชิญครับ
หมอไหวไหม
ฝากด้วยนะครับหมอพ่อผมเป็นอะไรก็ไม่รู้
ได้ได้ได้
ตุ๊กแก อ๋อ ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่จมูกมันครับ